ถอนตัวแล้วครับสำหรับโคดิวัวที่เพิ่งได้ที่ ห้า ไปแบบท้าสายตาคนทั่วโลก และตอนนี้ทางกอง Miss โคดิวัวได้มีการประกาศว่านางงามคนนี้โอลิเวียเซ่นะคะได้มีการถอนจากรองอันดับ สี่ แล้วคือที่ ห้า แล้วก็ถอนจากการเป็นควีนทวีปเป็นที่เรียบร้อย จากเมื่อตอนเช้านะคะทาง เอ็น ดี กายอานาได้มีการถอนลิขสิทธิ์ไปอีกหนึ่งประเทศจากที่เมื่อวานมิสฟรานซ์ก็เพิ่งถอนและเตรียมตัวค่ะ ยังมีอีกหลายประเทศน่าจะเริ่มมีการทยอยถอนลิขสิทธิ์ออกไป ทั้งหมดส่วนใหญ่ก็ให้เหตุผลแบบเดียวกันค่ะ คือรู้สึกว่าปีนี้มันมีความผิดปกติ แล้วก็ไม่มีความบริสุทธิ์ยุติธรรมในผลคะแนน เธอต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่าลิขสิทธิ์ Miss Universe เนี่ยน่าจะแพงที่สุดในบรรดาทุกๆการประกวดเลยทีเดียว แต่ในเมื่อเขาลงทุนและจ่ายค่าลิขสิทธิ์ไปแพงขนาดนี้แล้ว ยังต้องมาเจอการประกวดผลประกวดที่ประหลาดและไม่มีความยุติธรรม ลุงลาอูลและคนเม็กซิโกรวมทั้งถึงคนลาตินควรตระหนักได้แล้วนะว่าควรจะสนับสนุนผู้ชายคนนี้จริงๆหรือเปล่า แต่ถ้าคนเม็กซิโกและคนลาตินยังสนับสนุนคุณลาอูลต่อไปก็ต้องพูดได้เลยค่ะว่าเตรียมพินาศสามปีซ้อนและอาจจะไม่มีใครมาประกวด Miss Universe อีก